สวัสดีครับ ก็มาถึงแล้วนะครับกับร้านสมชายขนมหวานนะครับ อันนี้ก็ตั้งอยู่ในบริเวณเกาะเกาะเกร็ดนะครับ วันนี้เราก็นั่งเรือโดยสารเข้ามาครับ
เกาะอะไรนะ เดี๋ยวเกาะอะไรนะเกาะเสม็ด
เกาะเกาะเกร็ดครับเกาะเกร็ด
อ๋อไม่ใช่เสม็ด
เกาะเกร็ดนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าที่นี่มีขายอะไรกันบ้างเชิญเลยครับ
ตามเลยคุณผู้ชม นี่คุณ คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูจากขนมนี้ก่อนนะคุณนะ นี่คุณดูจากขนมนะคุณนะ ดูมีรูระบายอากาศนิดหนึ่งคุณ อยากจะบอกว่า
มันช่วยอะไรครับช่วยอะไรครับ
มันช่วยให้ทำขนมนี่มันจะนิ่มตลอดเวลาเลยคุณผู้ชมนะ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ากินได้ก็กินเลยคุณ ถ้ากินไม่ได้ก็ทิ้งไปคุณ
เดินเข้ามาดูกันต่อเลยครับ
เดี๋ยวไปดูเดินตามมาดูไปดูป้ากันคุณผู้ชม คุณผู้ชมนี่คืออะไรคุณผู้ชม เห็ดมะขาม ขามารถ มั่ง
งงมึงงง
คุณผู้ชมคุณผู้ชม ป้ามีเมนูแนะนำผมบ้างป้า
อ่ะคุณผู้ชมครับก็ถึงกันแล้วนะครับ เรามาดูการถ่ายทำได้เลยครับ
ป้ามีเมนูแนะนำไหมป้า เมนูแนะนำ เฮ้ย อันนี้ป้า
โอ้ยหมาสิงโตนะ
กูก็ใหญ่
หมาสิงโตนะ
ลองมากินขนมหวาน
เอาเร็ว
เข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดูก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ไปชิมได้ทางนู้นฝอยทองก็ชิมได้ไป
ฝอยทอดฝอยทอง
ก็กินดิครับ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ นี่ก็เป็นการทำขนมกันสดๆเลยนะครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าเส้นยังมันๆอยู่เลยครับเพราะขึ้นเพิ่งขึ้นจากน้ำครับ
เออเออลูกนะพ่อก็ไม่อยากจะแนะนำอะไรมากลูกเออพ่อนานๆพ่อ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็มาครับ
นี่คุณ คุณจะเล่นมากเกินไปนะ
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าบุกรุกนะครับเขาเรียนเชิญมา
นี่คุณผู้ชมนี่คือการทำขนมหวานนะคุณ ซูมเข้าไปใกล้
อันนี้เป็นการหยอดเส้นลงมานะครับ หยอดเส้นลงมาเป็นการปั่นนะ
ร้อนร้อนร้อนมากเลยคุณ ออกเถอะออกออกร้อนร้อนจริง ร้อนจริงนะคุณผู้ชมขอไปครับรอบรอบ
อ๋อสวัสดีครับ
มานี่ ไม่รู้
นี่นะครับจะเห็นได้ว่าดูจากเส้นนะครับเพิ่งขึ้นมาสดๆเลยนะครับ รับรองอร่อยแน่ เดี๋ยวต้องตั้งเงี้ยไม่รู้จะซื้ออะไรดีนะครับไม่ซื้อดีกว่า
วันเอาเอานึกคำหลังเลย
นี่สามถุงร้อยนะครับสามอย่างร้อย
ต้น ของหายาก สิบปีที่แล้วผมยังเคยเล่นมันอยู่ โคตรอร่อย
มันคืออะไรอ่ะ
เอ่อ
ขนุนที่เราชิมเมื่อกี้
วุ้นเป็นวุ้นขนมอ่ะแถมลูกกรุ่นวันนั้นร่วงเลย
นั่นไงนั่นไง
ไม่ได้ซื้อขนมหรอกซื้อไอเนี่ย
หยาบมากเลยพี่
ซื้อไอเนี่ย
พิธีกรหยาบมากเลย อย่าให้ฟังมันอย่าให้ฟังมันโม้
ซื้อไอนี่แหละ สมัยเด็ก
เฮ้ย
เออนี่ลูกลูกเออลูกเออวันนี้พ่อพ่อมาไกลเลยลูกเลยพ่อจะพามาดูขนมหวานกันลูกพ่อหนีหนีสภามาเลยลูก เออขนมมันนี้นะลูกนะ นี่คือข้าวตังนะลูก
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็มา
โอ้ นี่คุณผู้ชม เออจะให้เป็นหลายอย่างไปแล้วลูกเลยพ่อเป็นหลายอย่างไม่ไหวแล้วลูก
มันซ่วมเรามีอะไรเล่นแล้ว
ครับคุณผู้ชมครับผมอยากจะรายงานว่านี่คือ กุ้งเต้าปามนะครับคุณผู้ชม ผมอยากจะพามาดูน้ำเต้าปูปลากันอย่างชัดเจน
น้ำเต้าปูป่า แล้วมึงเอาไปทำไม
คุณผู้ชมตามมาเลยครับคุณผู้ชม อยากจะบอกว่านี่คือข้าวตังที่อร่อยที่สุดในย่านนี้
เพราะว่าอะไรครับ
มีร้านเดียว
กูท้องแข็งไอ้สัส
ต้องส่งต้องส่ง
อันนี้นะคุณนะ คู่แข่งกับปีโป้เขาคือดีโด้นะคุณ ผมอยากจะแนะนำมากผมอยู่ช่องเก้ามาหลายปี พอยังเฮ้ย